สวัสดีครับท่านศรีสุวรรณครับ
สวัสดีครับ มารบกวนอีกรอบ
ครับ
นะครับมีเหตุผล 2-3 ประการด้วยกันก็คือประการที่1เนี่ยเหตุแห่งความจำเป็นในการที่จะออกคำสั่งนี้เนี่ยไม่น่าจะมีเนื่องจากว่าโดยวิธีการปกติของรัฐบาล ก็สามารถใช้มาตรการทางปกครองนะครับได้เลยทำให้พรบสิ่งแวดล้อมปี 2535 มาตรา 47 เนี่ยไม่น่าจะชอบด้วยกฎหมายสมาคมเห็นว่าเรื่องนี้เป็นประเด็นสำคัญซึ่งจะมีผลกระทบต่อการพัฒนาของประเทศจึงจำเป็นที่ต้อง มาขอใช้สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 45 เพื่อร้องให้ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยนำความนี้เสนอต่อศาลรัฐธรรมนูญ
เตรียมตัวเตรียมตัว
เพื่อวินิจฉัยว่าการออกคำสั่งของคสช.ฉบับที่ 9/59 เนี่ยชอบด้วยกฎหมายรัฐธรรมนูญหรือไม่นะครับวันนี้ก็เลยต้องมากราบเรียนท่าน
ครับ กระบวนการขั้นตอนก็เหมือนกับเรื่องที่แล้วนะฮะก็คงมีคณะทำงานนะครับที่ดำเนินการแล้วก็พิจารณาในแง่มุมต่างๆนะครับ ว่า จะไปสู่ศาลอะไรได้แค่ไหนยังไง น่าจะสักประมาณ สักครึ่งเดือนนี้ก็จะพอเห็นรูปร่างนะครับในการที่จะ เป็นคำตอบ ครับ
พร้อมกับประกาศ